ข้อดีคือมันจะแผ่ออกไป แล้วบางคนคิดว่าปลูกต้นไม้ข้างคันนาจะทำไปแยกอาหารข้าวแล้วข้าวไม่งามไม่ใช่ ใบไม้นะครับเนี่ยที่หล่นไป ตามนาเนี่ยจะเป็นปุ๋ยชั้นดีให้ต้นไม้เลย นะครับให้นาเราเลย
อ๋อ
แล้วก็ชุ่มชื้นต้นไม้นี่คือเขื่อน
จ้ะ
ธรรมชาตินะครับ มันทำให้ชุดนาเราชุ่มชื้นไม่ตึงน้ำไว้กับดินได้นานขึ้น ถ้าเราเป็นนาคันโล่งๆนี่
อืม
ไม่นานนะก็แห้งแต่พอเป็นต้นไม้อยู่ปุ๊บมันเป็นเขื่อนตามรากมันดึงน้ำไว้ มันจะชุ่มชื้นเขาอย่างนี้
อ๋อ มีคนน่ะอยากปลูกต้นไม้บนคันนาแบบเนี้ยเขาต้องวางแผนเวลาขุดดินขึ้นมาต้องให้คันนาตรงนี้มันหน้ากว้างประมาณเท่าไหร่มันถึงจะสามารถเหมาะสำหรับปลูกแบบนี้ได้คะ
ก็ไม่น้อยกว่า3 เมตร
คือความกว้างของมันต้อง3 เมตร
บนคันนาเขาเรียกว่าคันนาทองคำเนาะ
อืม
3 เมตร นะครับเพื่อให้มีช่องว่างให้เขา หาอาหารได้ด้วยแล้วก็ให้มีเพราะถ้าอยู่นาเกินไปน้ำมันเป็นน้ำเยอะมันก็จะไม่งาม ถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันจะ
อ๋อ เพราะว่ามันสามารถปลูกได้สองแถวเลย
สวย ใช่ สังเกตไหมว่าเราไม่มีต้นไม้ต้นอย่างเดียวไม่มียางนาอย่างเดียวนะ
3เมตร
เห็นไหม
ปลูกต้นอะไรบ้างคะตรงนี้เลย
หลากหลายนะครับหลักๆก็ตอนแรกปลูกยางนาแรกๆนี่ปลูกกล้วยก่อนเป็นพี่เลี้ยงแรกๆเลย
จ้า อ๋อเริ่มต้นต้องปลูกกล้วยก่อนเลย
ใช่เพื่อเป็นพี่เลี้ยงนะครับวันนี้กล้วยเริ่มหมดแล้วนะครับ
จ้า
อันนี้ก็มาปลูกไม้หลากหลายพะยูงนะครับพะยูง อันนี้ยางนาพะยูงอันนี้ เขาเรียกไอ้ต้นไอ้นะต้น จำปาทอง ไม้ภาคใต้
อ๋อ มันเบียดกันขนาดนี้มันยังขึ้นได้ใช่ไหม
ได้ครับอันนี้ต้น ไอ้ตะเคียนทองแดงแล้วก็ปลูกได้อยู่ด้วยกันได้นะครับ ต้นแดง
อ๋อ
อันนี้ต้นมะค่าโมง
คันธนาตัวเนี้ยพี่ยันปลูกได้กี่ปีแล้วคะเพราะมันเริ่มสวยงามมากแล้ว
เริ่มขุดปี62เริ่มปลูก62
อ๋อ
63 64 65 6 67 95ปีที่5แล้ว
ก็5 ปีแล้ว
ต้นยางนาที่5 ปีแต่ต้นอื่นเนี่ย อาจจะไม่ถึงเพราะว่าเพิ่งเริ่มปลูก
ปลูกเรื่อยๆใช่ไหมคะ
เรื่อยๆครับ
อ๋อ
นี่ปลูกมาเรื่อยๆ
แล้วตรงนี้ทำไมพี่ยันต้องวางระบบน้ำด้วยล่ะคะ
เพราะว่าเราจะใช้น้ำหลังจาก ทำนาทำปลูกพืชอื่น ในนา
อ๋อไม่ได้เอาเพื่อรดยางนาใช่ไหม
ไม่ครับ ยางนาไม่เกี่ยวคือถ้าเราปลูกมีร่องน้ำนี้ปุ๊บมันก็ชุ่มชื้นมาเอง
จ้ะก็คือตอนเนี้ยตรงเนี้ยพี่ยันอะหว่านข้าว
ใช่ครับ
แล้วก็พอเกี่ยวข้าว เสร็จ ก็จะเอาตรงเนี้ยปลูกผัก
ใช่ครับ
ที่เป็นอายุสั้น
ใช่ครับ
อ๋อ
พืชหมุนเวียน ปลูก บางปีเราก็ปลูกพวกผักสลัด พวก green cos red cos กะหล่ำปี ถั่วฝักยาวแตงกวา ข้าวโพดฟักทอง
อืม
แตงไทยนะครับเราปลูกเราใช้พื้นที่นาเราหลังจากเก็บเกี่ยวปลูกผักพวกนี้
อย่างนั้นปลูกนานหรือยังคะ
พร้อมกันครับพร้อมกันหมดทุกที่เลย
เหรอ
คันนี้พร้อมกันหมดทั้งหมดยาวข้างล่างเลย มันน้ำไง คำว่ายางนาคือมันนานี่คือยางนาคือเป็นไม้ที่ชอบน้ำ
อ๋อ อ๋อ
แต่ไม่ใช่น้ำท่วมนะ แต่มันทนน้ำท่วมได้แต่มีน้ำพอดีกินมันจะโตเร็วนะครับนี่ต้น5 ปีเองเห็นไหมครับโตไหม
อุ๊ยโตมากเลย
นี่ 5 ปีนะครับนี่5 ปีเลย นี่5 ปี แต่ไม้ที่โตเร็วกว่ายางนาก็มีไม้พะยูงครับ
จะ
โตเร็วกว่า
ความยากในการที่จะเริ่มต้นปลูกตัวเนี้ยในมุมมองของพี่ยานมันคืออะไรคะมันมีปัญหาไหม
ความคิด ความยากสุดคือความคิด <laughs> คิดนี่ตอนนี้ก่อนที่สร้างนี้ได้ความยุ่งยากคือต้องต่อต้านจาก พ่อ ก่อนเราจะมาพังนาเนาะพังนาทำอย่างนี้ได้นี่ ต่อต้านว่า จะทำทำไม จะมาพังนาทำไม มันมีนาดีอยู่แล้วเขาว่าบ้ามีต่อเขาเรียกว่าบ้า
ใช่ไหม
พี่น้องรอบข้างว่าบ้าหมด มีนายดีจะพังนาขุดร่องน้ำมาทำคันนาใหญ่ๆนาเยอะเหลือนาแค่6 ไร่ได้ไงเขาว่าอย่างนี้เป็นบ้าเขาว่าอย่างนี้คือมันอยู่ที่การต่อต้านจากคนรอบข้าง และต่อต้านความคิดเราด้วยบางคนเนี่ยคิดว่าโอ้ไม่ดีหรอกปลูกไม่ดีพอเราทำปุ๊บ ความแตกต่างปีแรกนี่พ่อต่อต้านไม่อยากให้เราทำ แต่เมื่อเราทำมาปุ๊บปีต่อมามันเริ่มเห็นผล เห็ดเริ่มออกเลยออกแกบอกปลูกนี่ก็ปลูกหมดเลยปลูกเองคนนี้แกปลูกเองเลยพ่อแกเป็น
อืม
ต้นไม้มีปุ๊บพ่อต้นไม้มีปุ๊บแกปลูกเองเลย
ใช่ไหมคะ
ลูกก็ปลูกช่วยกัน
ความยากของพี่ยันตอนแรกแค่ก็คือคนรอบข้างไม่ได้เห็นด้วย
ต่อต้านใช่
พ่อแม่ก็ไม่ค่อยโอเคเพราะว่า
ใช่
คนบ้านเราปกติเขาเคยทำนามาตลอด
ใช่ครับถูกต้อง
จะมาเปลี่ยนพื้นที่นาเขามันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่
ถูกต้องครั้งใหญ่เลย
ใช่ไหมคะ อ๋อค่ะ
ครั้งใหญ่เลยคิดว่าเสียพื้นที่ไง
จ้า
บางคนคิดว่าทำอย่างนี้ปุ๊บเพราะว่าเสียพื้นที่โอ้จากที่จะขายได้ราคาดี คุณคิดจะขายเราไม่คิดจะขายไง
อืม
เราคิดจะสร้างเป็น ที่สำหรับ จิตใจเราให้เรามีที่มีความสุขของเรา
จ้า
หลังจากเกษียณมาบ้านเกษียณแล้วก็นั่งเล่นๆอย่างเงี้ยไปรอบๆไปเห็นไหมเรื่องรอเกษียณอีก10 ปีเกษียณนี่ต้นไม้เราใหญ่เยอะแล้วเราสบายแล้ว ทำปลูกต้นไม้นี่มันจะยากแค่2 ปีแรก
จ้า
มันต้องผ่านช่วงให้ได้ถ้ามันผ่านช่วง2 ปีแรกได้ปุ๊บมันจะโตมันธรรมชาติมันเท่านี้
ก็เหมือนในป่าเนาะ
ใช่ครับ
ก็ไม่มีใครไปดูแลมันนะในป่ามันก็โตได้อยู่
ใช่ ใช่ครับ
แต่เราอย่าไปคาดหวังอะไรมากกับมัน
อย่าคาดหวัง ตายก็ปลูกใหม่
มัน ใช่ใช่เนาะ
<laughs> ต้นละ10 บาท5 บาท10 บาทหรือบางทีเราใช้เมล็ดเราปลูกยางนาเราเห็นไหนที่มันหล่นปุ๊บเราก็มาปลูกใช้เม็ดเพาะเองเพาะเองแต่ก่อนเราเพาะเอง
อืม
เราเพาะเองเราปลูกได้เยอะแค่นี้เราเพาะเองด้วย
ค่ะ
ลูกเราช่วยกันทำเราเพาะเม็ดปลูกแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ปลูกเอง
อ๋อเห็ดอะไรเกิดบ้างคะที่สวนเรา
เห็ดละโงกเห็ดตะไคร้เห็ดปวก
อุ้ยมีเห็ดไข่ด้วยเหรอ
มีครับ
อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
เห็ดปวกนี่เยอะ
ข้าวมันก็งามเฉยนะเนี่ยมันไม่ใช่ไม่งามนะ
งามครับนี่แหละก็เขาบอกข้าวไม่งาม
เนี่ย ถ้าลงทุนทำแบบนี้ถ้าไม่มีเงินจะทำได้ไหมอะทำไมทำอลังการจังเลยอะ
ถ้าเราปลูกธรรมชาติได้ไหมได้แต่ว่าบางอย่างต้องลงทุนนิดหน่อยเพื่อเราเอามันรอดก่อน
อืม
ถ้ารอดแล้วมันไม่ได้ใช้อะไรแล้วคราวนี้ไม่ค่อยใช้มากมาย
เนาะ
ที่เราทำนี่เพราะว่าเราต้องการให้มันรอดไง ปกติถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็ต้องลดเดือนลดน้ำ
แล้วท่อน้ำตัวเนี้ยเราตั้งแต่เริ่มเดินตั้งแต่ปลูกครั้งแรกเลยเหรอคะ
เริ่มแรก ใช่ครับแต่ไม่ทำครั้งเดียวนะ ทำทีละช่วง ปีแรกก็เอาเข้านั้นก่อนช่วงนั้นก่อน
อืม
ตอนก่อนเราใช้ สายน้ำหยดกับสายน้ำพุ่ง
จ้า
มันไม่ทน
อ๋อ
แล้วน้ำมันอยู่ไม่ได้อันนี้เราคือเราบดปุ๊บเราก็ทำอย่างอื่นได้ พวกท่อนี่ เห็นไหมมันนี่ร่มมากเลย
อุ้ยสวยมากเลย
ไม่มีแดดละ
เราต้องมาตัดแต่งกิ่งอะไรมันบ่อยแค่ไหนคะ
ตัดครับปีละครั้ง
ปีละครั้ง
ตัดท่วมหัว
ก็คันนานี่ส่วนมากเราจะปลูกไล่ๆเลี่ยกันใช่ไหมคะ
อันนี้พร้อมฝั่งนี้5 ปีเท่ากันยางนาตัวหลัก
อืม มันจะไม่กระทบกับข้าวเราเหรอคะถ้าเราจะปลูกแบบนี้
ไม่กระทบเลยครับ เห็นไหมครับเห็นข้าวเราไหม
พี่อันพิสูจน์แล้วใช่ไหมนี่มันเขียวงามเลย
พี่ครับ ไม่กระทบเลยครับเห็นไหมนี่ข้าวเกิดอยู่ข้างๆคันนาที่เป็นต้นไม้อยู่นะครับ ก็ไม่เป็นไรสวยงามด้วยนะครับดู ข้าวอันนี้น้ำลึกนะครับนี่
ว่าบางคนเขาบอกว่ามีที่นาแต่ก็ไม่อยากปลูกเพราะว่ากลัวมันจะกระทบข้าวอะไรเงี้ย
โอ้ไม่ใช่ครับ อันนี้ยิ่งเป็นเพิ่มมูลค่าพื้นที่เราด้วยนะครับหลังจากเราได้กินข้าวนะครับ
อืม
ถ้าอีก5ไม่นานนะครับต้นไม้เนี่ยจะเป็น มรดกเป็นมูลค่าเราเยอะมากเลย
แถมต้นมันโตเร็วด้วยเนาะเพราะมันมีน้ำแบบนี้ให้
ตัวเร็วครับ เพราะยางนาคือนาคำว่านาต้องมีน้ำต้นไม้ไม่ชอบน้ำแต่ชอบน้ำท่วมเดี๋ยวไม่มีน้ำไหมน้ำมาข้างไหมครับนี่เห็นไหมน้ำข้างๆกินได้
อืม จ้า วันนี้พี่ยันยืนยันแล้วว่าการปลูกบนคันนาไม่ได้กระทบข้าว
ไม่กระทบครับ
ยังไงก็ปลูกได้
ปลูกได้ครับ
เป็นข้อดีอย่างเดียวขอให้เรามีใจรักที่จะปลูกใช่ไหมพี่ยัน
ถูกต้องครับรักที่จะปลูกนั่นเองเปลี่ยนความคิดนะครับ เราอย่าไปเชื่อคนอื่นที่พูดว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
ถ้าเราไม่ลองทำนะครับลองทำอย่างนี้ครับไหมข้าวนาต้นไม้อยู่ด้วยกันได้
จ้า
เราจะมีพื้นที่ สวยงาม มีร่มมีอุโมงค์ต้นไม้นะครับ
ต้องขอบคุณพี่ยันมากๆนะคะที่เป็นอีกหนึ่งต้นแบบแล้วก็แรงบันดาลใจในการปลูกต้นไม้เพื่อคืนสู่ธรรมชาติ
ครับ
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม